ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะฮาวายมาเปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะคะ ที่นี่จะเป็นดินแดนระหว่างเนวาดากับอาริโซนาท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายพาท่านผู้ชมนะคะมาอ่างเก็บน้ำท่านผู้ชมใหญ่มากเลย เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ในทีวีท่านผู้ชมวันนี้เห็นกับตาตัวเองนะ แล้วก็สิ่งที่ฮาวายเห็นเยอะๆคือ cooling station ค่ะ ที่นี่อากาศร้อนนะอย่างที่เราว่านะแต่เราจะไม่complain เรื่องอากาศท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าใครร้อนท่านผู้ชมนี่เลย เดินเข้าไปเลย ตรงนี้นะ มันก็จะให้ความเย็นเรานิดนึง แล้วก็เอ่อ cooling station แบบนี้นะ มันก็จะมีกระจายไปทั่วท่านผู้ชม แต่ว่าแน่นอนแล้วมันก็มันก็ช่วยนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้นะโหใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆด้วยอ่ะ ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะที่ใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมนะคะ เป็นดินแดนของสองรัฐค่ะอาริโซนาแล้วก็เนวาดานะคะ ตามที่ฮาวายบอกไปข้างต้นนะคะท่านผู้ชม และในขณะนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นเขาเรียกว่าแบบ drive ค่ะแบบว่าขับรถนะคะ ชมความงาม ตอนแรกฮาวายคิดว่านะอยู่ในรถมันเย็นท่านผู้ชม เราก็ไม่ได้สัมผัสความร้อนใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวค่อยพูดกันในเรื่องนี้ ตอนนี้ก็ฮาวายก็ไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันนั่งอยู่ในรถแล้วเราไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยไม่ควรจะสงสัยด้วยซ้ำไป แต่ว่าเนื่องจากว่าฮาวายเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นด้วยท่านผู้ชม เราเห็นอะไรก็อยากให้เพื่อนๆเห็นด้วย แต่เรื่องความร้อนเนี่ยเพื่อนๆโชคดีมากนะคะ ที่มันไม่สามารถที่จะส่งความร้อนความระอุไปให้ได้ และเพื่อนหลายคนบอกว่าฮาวาย ถึงว่าฉันจะไม่ได้อยู่ในทะเลทรายอ่ะ แต่ฉันก็ร้อนระอุทุกวันนะ สามร้อยหกสิบหก วัน สามร้อยหกสิบเจ็ด วัน อันนี้เข้าใจนะคะ เพราะว่าเคยอยู่มาก่อนท่านผู้ชม ฮาวายก็พูดถึงเรื่องความร้อนบ่อยๆนะคะ เพื่อนรักของฮาวายก็ที่เมืองไทยก็มีการแบบเขาเรียกว่าแขวะเล็กน้อยนะคะ คือเรารักกันท่านผู้ชม เราก็พูดกันเป็นเรื่องปกติไปนะคะ ตอนนี้ฮาวายตัดสินใจนะคะ จอดรถค่ะ แล้วก็เดินมาที่ตึกตึกนี้นะคะท่านผู้ชม เขาทำตึกนะคะ เป็นสีเดียวกันกับหินเลยท่านผู้ชมเห็นไหมคะ และตรงนี้คือน่ากลัวนะคะ ทุกที่จะเขียนหมดเลยว่าห้ามนั่ง ห้ามอยู่ใกล้ ห้ามชะเง้ออะไรเยอะแยะอะไรแบบนี้นะคะ ลึกมากท่านผู้ชม ช่วงในน้ำหลากๆเนี่ยนะคะ ช่วงน้ำหลากก็คือช่วงไหนที่ฝนตกเยอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะรอน้ำเนี่ยคือจะละลายจากหิมะท่านผู้ชม แล้วก็แบบว่าหน้าแดง ฮาวายสู้ความร้อนไม่ไหวท่านผู้ชม ให้เพื่อนไปเอารถแล้ว ไม่ไหวจริงๆ สู้มาตลอดนะ เดินมาตั้งไกลนะ ถ่ายไม่ไหว พูดไม่ไหว ร้อนมาก ฮาวายคิดว่านะ น่าจะ สี่สิบห้าองศา สี่สิบเจ็ดองศา ท่านผู้ชมไม่ไหวจริงๆแต่ว่า บรรยากาศมันสวยงามนะถ้าเป็นหน้าหนาวนะมันสวยดีอย่างแรกคือนี่พูดพูดตัวเองนะที่ในการพูด สีน้ำสวยนะผู้ชมสีน้ำสวยแบบ เอ่อไม่ต้องบรรจงเลย เหมือนกับหลายๆที่นะท่านผู้ชม เหมืองอะไรแบบนี้เพราะว่ามีหินหลายชนิดเนาะมันเป็นบ่อน้ำธรรมชาติฮาวายก็พามาอ่างเก็บน้ำลาสเวกัสนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของอาริโซนาท่านผู้ชม เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะ ตรงนี้แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำ ที่ดังมากๆเลยยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ย มากันเต็มเลย แต่ไม่เห็นเขาพูดแบบนี้สักคนหนึ่งพูดแบบเหนื่อยๆเบื่อๆนะวายไปแล้วเพื่อนผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะรักษาสุขภาพจิตด้วยตอนนี้ตาเบลอๆบอกไม่ถูกมันจะเป็นลมไปแล้วสวัสดีค่ะ อุ้ย ไอคนไปเอารถก็แย่นั่นน่ะ ไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่ มีความหวังไหมเนี่ย